สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องน้ำหวานอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมา ปลูกบอนสี เช่นเคยค่ะ เป็นบอนสีที่ตัวนี้ F มานะคะ นี่ เนาะ F มาได้ประมาณ 2 วันแล้วค่ะ แล้วก็แกะเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่ายังไม่ค่อยมีเวลาวันนี้มีเวลาว่างก็เลยมา ตอนแรก <laughs> จะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เรา F มาเนาะ ฟิลอยาก เขามีมาประมาณ 5 ก้านนะคะ แล้วระหว่างขนส่งอ่ะ เขาก็ ต้นหักหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม มันจะมีแบบรอยเงี้ย เนี่ย เรา เนี่ยดูดิ เห็นไหมรอยที่เราตัดทิ้งไปอ่ะ เนี่ย หักไปอย่างเงี้ย คราวนี้ พอเราได้รับวัสดุเนาะเราก็อัดวิดีโอแล้วเราก็ ส่งไปให้ พี่เขาดูนะคะ คนที่เราเอฟมาแล้วเนาะ เขาก็ บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะส่งมาเคลมให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยแบบว่าโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว น้องก็คงจะฟื้นเนาะเราก็เลยตัดใบออกหมดเลย เหลือใบหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มแตกแล้วโอเค แม่ค้าบางท่านก็ น่ารักนะคะ แสดงความรับผิดชอบดีเนาะ เขาบอกว่าเราเอฟบอนสวยๆ แต่ว่า เปิดออกมา <laughs> เหมือนมันเละอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เนาะมันเหี่ยวไปหมดเลยตอนแรกอะ เน่าแบบ แย่มาเลยอะ เราก็ส่งไปให้เขาดู <laughs> เขาก็แอบตกใจนิดนึง แต่ก็ มันก็เกิดขึ้นได้เนาะเพื่อนๆเนาะการขนส่ง วันนี้เราก็จะมาย้ายกันนะคะ แล้วก็มือเดียวอีกแล้ว นี่เห็นไหม เขาถอดกระถางให้แบบนี้ มายังไงก็อยู่งั้นเลยเราก็จะวางอย่างนี้เลยค่ะ นี่ เช่นเคยค่ะ เป็น ดินที่เราหมักเองอุ้ย ทำมือเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าย ล้นเกิน เห็นไหมล่ะ ทำมือเดียวเนาะ การเลี้ยงบอนสีเนาะ บางที เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเพื่อนๆเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ ก็ เดี๋ยวเขาก็งามเนาะเขาเลี้ยงง่ายนะคะถ้าคนเข้าใจเนาะ ในความรู้สึกนะ มันก็เป็นเหมือนแบบ พืช เขาเรียกครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดหนึ่งเนาะ ที่เลี้ยงง่าย คอยดู แค่ว่าไม่ให้เพี้ยเขาลง แค่นั้นเองเนาะ เคยเจอแบบว่า โห งามมาก แล้วแบบทำไมเอ๊ะทำไมบอนเรา จากบอนสวยๆแบบเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็ยุบลงยุบลงเราก็เอ๊ะเป็นเพราะอะไรเนาะโหไปดูซิ เป็นเพลี้ยไรแดงค่ะเพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้กำลังระบาดเราต้องคอยระวังให้ดีนะคะ ต้องคอยฉีดยากำจัดเพลี้ยเนาะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ รดน้ำ ก็ ตั้งไว้นี่ค่ะ เราไม่มีตู้นะคะเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะนี่เห็นไหม อันนี้ก็ที่เพิ่งโดนแมวสกำไปพวกนี้ก็ตัดใบไปบ้างอะไรไปบ้างเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ